ขับ บี เอ็ม เลยเหรอวะ
พ่อกูให้ขับคันนี้
รวยจัง
เจ้าน่านน่ะมีรถหลายคันถ้ามึงชอบรถอ่ะไว้ปิดเทอมไปเที่ยวบ้านกูที่น่านได้นะ
เงินทองมันเป็นของโลกาย
ไว้ชวนในสามคนนั้นไปด้วย
ดวงใจนี่บ่ไพ่บ่ป่า
มาเลยมึงอยากกินอะไร
ไม่ดื้อแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
กูเลี้ยงหมดเลย ขึ้นห้องกันเดี๋ยวสั่งอะไรให้กิน
แต่บางทีก็มีเรื่องว่างๆ
เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
จริงๆไม่อยากกวนใจป๊าป๊าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อน
พูดแล้วนะ ว่ามึงจะเลี้ยง
ยิ้มออกแล้วดิ
จริงๆนะคะ
เครื่องซักผ้า
Yeah.
หายไปไหนอะ
มาชูก็จะที่หมดใจ
กูจ้างเขามาทำความสะอาดห้องอ่ะ
เลยที่ฟ้าให้พอ
ส่วนเครื่องซักผ้า มันพัง
รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วย
เดี๋ยว กูจ่ายค่าซ่อมให้นะ
ก็จ่ายไปแล้วไงเมื่อคืน
ฟัง ในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าในได้ไหม
หรือว่า อยากจะจ่ายอีก
พอเลย
อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมาชูก็จะที่หมดใจ
ไม่ไหวแล้ว สู้กับแม่ผัว ต้องลงทุนหน่อยปะ
เลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
ยอมรับแล้วเหรอ ว่าตัวเองมีเมีย กูเป็นเมีย พอใจหรือยังครับผัว พาไปหน่อยนะฮะ
อยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้า
เคยขัดใจด้วยเหรอคะ